สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
วิลเลจโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
วงเดียวกันไหมเนี่ย
เป็นไงฮะบรรยากาศวันนี้แฟนคลับเยอะแยะมากมายเลย
วันนี้แฟนคลับเต็มห้างเลยตกใจมากๆครับเพราะตอนแรกเราเดินออกมาเรายังไม่เห็นแฟนคลับเลยครับมันมีขบวนพาเหรดเนี่ยแล้วเราไม่เห็นแฟนคลับเลยพอเดินออกมาเห็นแฟนคลับตกใจมากแบบมีทั้งสองชั้นเลยแบบเยอะมาก
จริงๆไม่ใช่สองนะสามสี่ก็ยังมีอยู่
ๆตอนนี้ยังยืนดูพวกเราเขินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เออวันนี้มาร่วมงานอะไรเนี่ยพูดถึงแคมเปญงานในวันนี้หน่อยค่ะ
วันนี้เราก็มาร่วมงาน ROBINSON PIXAR CARNIVAL CELEBRATION ครับซึ่งเขาจัดงานนี้เพื่อแบบให้คนที่จะซื้อของแบบของขวัญปีใหม่อะไรใกล้สิ้นปีแล้วก็จะซื้อให้แบบฝากพ่อแม่พี่น้องอะไรก็เชิญชวนครับเพราะว่าของน่ารักมาก
และเป็นลิขสิทธิ์แท้จากทางพิกซาร์ด้วย
ๆของพิกซ่า
มีดิสนีย์ด้วยนะครับดิสนีย์ของดิสนีย์ใช่
เพราะว่าแต่ละคนแต่งตัวมาในธีมด้วย
แน่นอน
เออเป็นตัวการ์ตูนอะไรยังไงกันบ้างคะ
คือเหมือนธีมเราวันนี้ก็คือเป็น Inside Out ไงอ่าก็แบบคนละสีหลากหลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
Inside Out
ถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นตัวการ์ตูนเหรอเออตัวไหนเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ตัวไหนก็ได้
เออตัวไหนก็ได้
เอาผมก่อนแล้วกันไหมหรือเลโก้ก่อน อยากก่อนบ้างไหม
พวกกำลังนึก
เอาก่อนบ้างเพราะบนเวทีพี่สุดท้ายไปแล้วเอ้ยพี่ก่อนไปแล้ว
คงจะเป็น
ไม่รู้
เอ่อ
Let it go
เอลซ่า
ยังอยู่กับเรานะคะ
อาจจะเป็น เอลซ่านะฮะ
อ่า
โอ้โหสังคมหล่อๆ
Let it go
เสียงเข้าหัว
Let it go
เลโก้
Yes sir
อ่า
Yes sir
ทำไมมีมีความตรงไหนเหมือนเรามีความขี้เล่นหรือมีอะไรยังไงที่เหมือนเรา
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบุคคลที่
สาธารณะ
เรียกได้ว่า
เป็นตัวอะไรเดี๋ยวคิดเยอะ
แบบเอ่อคาดหวังในหน้าที่การงานแบบคาดหวังในแบบความรับผิดชอบอะไรเหมือนกับเจ้าหญิงเอลซ่าที่เขาแบบรู้ว่าพลังพิเศษของเขาเนี่ยมันอาจอาจจะอันตรายต่อผู้คนอะไรเงี้ยแต่เขาก็ต้องดำรงตำแหน่งในฐานะราชินีอะไรเงี้ยมันก็เป็น
Oh my
ตำแหน่งที่เอ่อเลือกไม่ได้แต่เขาก็มันเป็นความทุกข์ที่เก็บไว้ในใจเป็นความเหมือนแบบดั่งน้ำแข็ง ซึ่งเลโก้เหมือนตรงไหนกำลังคิดอยู่
ผมชอบเพลงนี้
แต่ว่า
เหมือนเหมือนแค่สีก็เหมือนแล้ว
เขามาหาพยูนเพราะความสวยค่ะ
เฮ้ย
คนละเรื่องคนเรา
อ่ะพี่นัท
ต่อพี่นัท
เออ
คิดมาจากบ้าน
แน่นอนว่าต้องเป็นบัซไลท์เยียร์
นี่ทำไมทำไมทำไม
ทำไมคุณอยากเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม
ไม่ผมชอบคิ้วเขาแบบผมชอบทำคิ้วแบบบัซไลท์เยียร์
อ่ะไหนทำหน่อยทำหน่อย
สู่ความเบิงว้างอันไกลโพ้น
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเท่เท่เท่
แข็งแรงกำยำอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ครับ ชอบออกกำลังกาย
เพราะดูตั้งแต่เด็กด้วย Toy Story แล้วก็เป็นตัวที่เราชอบด้วยครับ
แน่นอน
อ่ะ
อ่ะผมเป็นอะไรดีอ่ะ
เราอ่ะเราเป็นอะไร
ผมเป็นอะไรดีอ่ะคิดไม่ออกเลย
อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
ง่ายมากเยอะเลย
อ่ะยกยกตัวอย่างมา
มันอิง
ยกตัวอย่างเช่นไอ้นี่ไง Monsters Inc ไง
Monsters Inc
อ่า
ไม่ผมว่าวิลเลียมเหมือนตัวเขียวๆอ่ะ
เออไหม
เป็นสีเขียวด้วย
ตัวเขียวๆอ่ะเพราะว่าแบบซนๆเหมือนวิลเลียม
และมีตาเดียว
ผมซนเหรอ ผมไม่ซน
โอ้คุณดื้อเลยล่ะ
ผม
กำลัง
คุณข้ามข้ามความซนอ๋อโอเคโอเค
ใจเย็น ไม่จริงผมก็ครับก็อาจจะแบบซนๆบ้างนิดนึงนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็นี่เป็นสีแดงก็คือถ้าแบบแบบเป็นแบบเออจริงๆนิสัยก็แบบเป็นคนแบบร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะหรือซนนะใช่
ส่วนอ่ะต่อไปครับพงษ์
ครับผม มีใครรู้จักแอนดี้ไหมครับ
เฮ้ยผมอยากเป็นแอนดี้เหมือนกันนะ
แอนดี้ที่เป็นเจ้าของของเล่นนะ
ของเล่น
ถูกต้องแบบว่า ผมชอบเล่นของเล่นครับ
อ๋อ
แค่นั้นเลยครับ
โอเค ง่ายดี
ในหัวเราก็คิดแล้วเราเป็นแอนดี้แล้วเราฉีกมาไม่มีใครน่าจะตอบหรอก
อ้าวรอฟังเลย
งั้นผมเป็น เป็นอะไรดี
วูดดี้
เป็นวูดดี้แล้วกัน
ทำไม
ผมอยากเป็นเพื่อนคุณไง
เฮ้ย
เราจะได้เป็นเพื่อนกัน แน่นอน ผมอยากเป็นคาวบอยด้วยครับมันเท่
โอ้แล้วแปลว่าคุณก็พิกซ่าหมดเลยดิ
แน่นอน
ผมหลุดมาโครงการใหญ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เป็นไอ้ snowman อ่ะ
เอ้ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นแต่ว่าจะอยู่ใน
โอลาฟโอลาฟ
บิว snowman แต่ถ้าเกิดในพิกซ่างั้นผมขอเป็นเอเลี่ยนเขียวก็ได้เอเลี่ยนเขียว
เออเอเลี่ยนเขียว
น่ารักน่ารัก
จริงไหมเนี่ย
น่ารักจริงชอบชอบ
แล้วเอเลี่ยนเขียวมีหลายตัวด้วยอาจจะเป็นแบบเราห้า
นี่มีตุ๊กตาอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง
แน่นอนเราเชื่อ
แต่บอกเลยว่าถ้าทุกคนอยากได้อะไรน่ารักต้องมา ROBINSON PIXAR CARNIVAL CELEBRATION
นี่ไงของลิขสิทธิ์แท้เต็มไปหมด
ของน่ารักเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นหมอนผ้าห่ม
โอ้โห
จาน
ตุ๊กตา
ช้อนส้อมตุ๊กตา ชุดนอน
มีแก้วน้ำด้วยผมเห็นอยู่น่ารักมาก
ถูกต้อง
มีเสื้อเด็กด้วย
เสื้อเด็กนี่สำหรับใครมีลูกนะครับผมก็
ซื้อให้ลูก
มีน้องก็ได้
มีน้องก็ได้ใคร
หรือซื้อไปฝากใครก็ได้
ถูกต้องใครมีอีเวนต์ปีใหม่โลกและตายแล้วอีก สองวันปีใหม่ ไม่รู้จะเอาของมาให้ใคร
เออ
นี่มาโรบินสัน
ง่ายมาก
ได้ข่าวว่าอีเวนต์นี้จัดยาวๆจนถึง
หกมกรา
หกมกรา
ถูกต้องแล้วก็แถมในการเหมือนแบบทำบุญไปด้วย เพราะว่าเงินบางส่วนเนี่ย หรือว่า
ใช่ถ้าซื้อการ์ดจะมีการ์ด
ซื้อการ์ดใช่ซื้อการ์ดแบบว่าเอาอวยพรอะไรเงี้ยก็จะแบบเงินก็จะแบบว่าไปให้กับ
มูลนิธิ
น้องๆมูลนิธิด้วยใช่ครับ
เหมือนทำบุญไปด้วยกัน
อ่าก็ทำบุญร่วมไปกับพวกเราไป
ครับผม
อ่ะคราวนี้มาถาม part พวกเรามั่งเพลงล่าสุดที่ปล่อยไปโหกระแสดีมากๆ
เพลงอะไรครับ
เฮ้ย
อ๋อ ให้เราตอบ
อ่าเพลงเพลงอะไรครับ LYKN
หนึ่งสองสามหยอกไม่หลอก trick or treat
เป็นไงบ้าง หลายๆคนชื่นชอบเพราะว่าดนตรีติดหูท่าเต้นก็น่ารักด้วย
นี่คือเป็นเพลงที่คือก่อนหน้านี้ก็เป็นเพลงฮงใช่ไหมครับที่แบบว่า
อ่าใช่ใช่
เพลงหนักๆมาอะไรเงี้ยจนมาถึงเพลงนี้ก็แบบว่าอยากกลับมาน่ารักบ้างแบบคล้ายๆอืมๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าด้วยความที่เรามีสไตล์การเต้นที่หนักมาตลอดเพลงนี้ก็อยากจะแบบลองเบาลง
ใช่
เหรอครับ
ไม่ใช่เบาลงหรอกเขาเรียกว่า
เบาไหม
เขาเรียกว่าเปลี่ยนสไตล์การเต้นเป็นสไตล์ที่
อ่า
LYKN ไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่อ่ามากขึ้นมากกว่า
ใช่ โอสกูหน่อย
ใช่ครับผม
มีได้มีได้เข้าไปดูคอมเมนต์บ้างไหมเออแฟนๆแซวอะไรยังไงบ้าง
มีปริ้นให้ดูไหมครับ ไม่ได้ไปดู
เดี๋ยว
จัดให้หน่อย
ดูเราเราดูอยู่เราอย่าไปโกหกเขา
แบบเห็นว่าแบบพวกเราเปลี่ยนไปเยอะเลย
เออ
ตั้งแต่ซิงเกิลแรกมาจนถึงอันซิงเกิลนี้ก็คือแตกต่างไปหลายรสชาติมากของเรา
ไม่มันเขามีภาพภาพเปรียบเทียบด้วยนะ
Exactly
เขามีภาพเปรียบเทียบจากแบบว่าฮาโลวีนปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ปีนี้มันเป็นยังไงบ้าง
แอบรักแอบรัก
ก็คือแบบว่าแตกต่างจากด้านแบบว่าของพวกเราด้วย image ของพวกเราด้วยแล้วก็เอ่อทางด้านเพลงด้วยใช่ครับก็มีแตกต่าง
แล้วซิงเกิลต่อไปมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไหม
เออจริงๆก็อยากจะแบบว่าลองทำแนวใหม่ๆบ้างครับเพราะว่าเหมือนซิงเกิลที่เจ็ดเนี่ยก็คือแบบว่าในเพลงเพลงหนึ่งก็แบบว่ามีหลายแนวด้วย ใช่อย่างเช่นแบบว่าท่อนของพี่ฮงเนี่ยก็เป็นแบบเป็นท่อนที่
ซาวซ่ามาเลย
ใช่ใช่ซาวซ่ามาเลยที่แบบว่า LYKN ไม่เคยทำมาก่อนใช่
อืม
เราได้มีส่วนร่วมไหมหมายถึงว่าเราได้ create งานอื่นๆเอาไว้บ้างไหม
ก็
คิดใน part ของตัวเองกันไว้บ้างไหม
หมายถึงอะไรนะครับ
แกออกคุยกับฉันก่อน
หมายถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงว่ามี create ความฝันอยากจะทำเพลงอยากจะทำอะไรที่เป็นแนวของตัวเองบ้างไหมเออ
คือในอนาคตของ LYKN ในอนาคตของ LYKN นะครับ อืมก็เหมือนเราก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ไปบ้างแล้วครับ ว่าแบบว่าในอนาคตอันใกล้ปีหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ให้การบ้านเรามาแบบว่าไปหาสไตล์หรือไปหาอะไรที่เราอยากทำมาทั้ง
ใช่
ทั้งกลุ่มและทั้งแบบเดี่ยวด้วยว่าแบบเราอยาก present ตัวเองออกไปทางไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็สำหรับซิงเกิลของปีหน้าจะเริ่มต้นด้วยแบบว่า LYKN ก็จะแบบ
เฮ้ย
แล้วทุกคน
เฮ้ยอย่าพูดดิ
ไม่ได้พูดหมายถึงว่าเราต้องรวมหัวกันก่อนแล้วค่อย
อ่า
ผลิตผลงานออกมา you know
ก็ห้ามไว้ก่อนไงเผื่อมีอะไรหลุดออกไปห้ามไม่ทัน
ไม่มีไม่มีหลุดหลักบอกเลยบอกเลยพี่ professional
โอเค man เชื่อใจ trust you
ไม่คือบางคนมันชอบแบบว่า อาร์ แอนด์ บี อ่ะ easy listening หรือว่าแบบว่าอ่ะผมชอบร็อกเงี้ย ก็แบบว่าเอามาแบบ brainstorm กันว่าแนวพวกเนี้ยสามารถเอามารวมกันแล้วก็แบบออกมาเป็นแบบแนว T-pop ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็ลองดูว่าอาจจะแบบว่าเป็น color ใหม่ๆของ T-pop บ้างอะไรเงี้ยใช่
ไม่มันถามว่าปีหน้าจะเห็นทุกคนโตขึ้นเป็นหนุ่มมากขึ้นอีกไหมคะจะได้โชว์ความเป็นหนุ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็ปีหน้าเราโตขึ้นแน่นอนครับ
เฮ้ยมีอะไร
เฮ้ย
อะไรหน่อย
อ๋อหมายถึงว่าคือด้วยความที่ LYKN เพลงเนี่ยก็จะค่อยๆโตขึ้นไปตามแบบว่า ความที่เราเริ่มเดบิวต์มาแล้วด้วย คือตอนนี้ก็จะ สอง ปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากพัฒนาไปได้ให้มันมากขึ้นไปกว่านี้อีกอะไรเงี้ยแบบว่าช่วงแรกๆก็อาจจะมีข้อบกพร่องตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งผ่านมาถึงตรงนี้เราก็รู้สึกว่ายังมีบางจุดที่ LYKN ยังทำได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยแม้จะผ่านอลิสคอนเสิร์ตมาแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ายังมีอีกหลายเป้าหมายที่ LYKN อยากจะทำให้ได้ แล้วก็อยากให้ LYKYOU ทุกคนรอติดตามด้วยครับผม
part เพลงจบไปแล้วค่ะ part ซีรีส์กันบ้าง
นี่
เออเป็นยังไงบ้างแต่ละคนอัปเดต
Tempo Series Heart That Skip a Beat ใกล้แล้ว
คำถามคืออะไรนะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
ซีรีส์
อ๋อคำถาม
ตื่นเต้นไหมครับ
ผมพูดชื่อขนาดนี้แล้ว
ใกล้แล้ว
ตื่นเต้นมากครับเอาจริงๆเอ่อช่วงนี้คือตอนนี้เราเหลือประมาณอีก หก คิวเองเราก็
น้อยมาก
แล้วใช่ครับก็ตอนนี้มีแค่แบบว่าเป็นคืออยากจะบอกว่าแบบเป็นซีนที่แบบว่าแต่ละซีนก็
เอาดีๆเอาดีๆซีนอะไรซีนอะไร
อ๋อ
ซีนอะไร
เป็นซีนที่ซีนใหญ่ๆนะ
เออ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากใหญ่
เกือบแล้วเกือบแล้วแล้วล่ะ
คือด้วยความที่อ่าซีรีส์ของเราเป็นเกี่ยว T-pop ด้วยนะครับ ก็มันก็เกี่ยวการเต้นบอยแบนด์อยู่แล้ว
เออ
ด้วยความที่ member นะครับในวงเนี่ย member ห้าคนเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นศิลปินอยู่แล้ว
ได้
และในเรื่องก็เป็นศิลปินอีกนะ
โอ้ยแสดงว่า
แล้วแปลว่าเราทำถึงแน่นอน
นี่อยากให้เราติดตามกันใกล้แล้วก็แล้วเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรมาให้แบบว่าทุกคนได้ตื่นเต้นกัน
ใช่ ใช่แล้วก็มีจริงๆแบบว่ามีพี่นักแสดงอีกหลายคนเลยครับที่มาเล่นในบ้าน จี เอ็ม แล้วก็มีพี่เอสด้วยครับที่เล่นคู่กับผมครับ
ฝากด้วยฝากด้วยครับ
ความเข้มข้นมันจะขนาดไหนคะ
โอ้ยเข้มแน่นอนครับ
มีทุกรสชาติครับผมบอก
มีรสชาติอะไรบ้างไหนบอกมาสิ
รสชาติอร่อยแน่นอน
นี่เรียกว่าลงมากลมกล่อม
บอกเลยว่าอะไรที่คุณไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะได้เห็น เพราะว่า character แต่ละคนเนี่ยก็จะแบบว่าอาจจะต่างหรือไม่ต่างกับตัวจริงมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็บอกเลยว่าเป็นเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่าซีรีส์บอยแบนด์ก็มีเพลงให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอนครับผม
บอกบอกนิดนึงว่าเพลงเยอะมาก
โอ้
ร้อยกว่าเพลง
โอ้ย
ประมาณเจ็ดสิบแปด
ซุ่มอัดกันมาแล้ว
ใช่แล้ว
ร้อยกว่าเพลง
ประมาณ
ร้อยนิดนิด
ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ไม่น่าจะจบซีรีส์
ไม่เก่งซะละ
ไม่แต่เพลงของวงมาเนี่ยก็จะแตกต่างจาก LYKN ก็เลยอยากให้ทุกคนรอฟัง เพราะว่า มันไม่เหมือน LYKN เลยเอางี้เอางี้พอเราฟังแล้วแบบเอ้ยมันไม่เหมือนกันเลย
โอเค โอบรอเลย
ไม่ได้แบบว่า character ของทั้ง ห้า คนอ่ะมันแบบไม่เหมือนตัวจริงเลยอะไรใช่ก็อาจจะแบบมีเหมือนบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่เหมือนเลยครับก็แบบว่าแนวเพลงก็เลยแบบว่าจะแตกต่างจาก
ครับผม
LYKN มากพอสมควรเลยครับ
อยากให้เราติดตามกัน
ใช่ครับ
อยากรู้ถึง character ห้าคนเนี้ย character ที่แต่ละคนได้รับคนไหนในความคิดของ
เอาเท่าที่พูดได้
สุดเออ
อ่ะเริ่มจากน้องเลโก้ก่อนเลยครับ
ตั้งนานไม่โยนอันนี้เรื่องการตัดสินใจร่วมกันยังไม่โยน
เอาเท่าที่พูดได้
มันไกลจากตัวเราแค่ไหนเอาเอาแค่แบบ
นิดหน่อยนิดหน่อย spoil
เล็กน้อยเล็กน้อย
คือผมว่ากับซีรีส์เรื่องแรกอย่างเงี้ยผมมันก็อาจจะต้องเป็นบทที่สำหรับตัวน้องเลโก้เองจะไม่ได้ไกลตัวมาก แต่นั่นคือความท้าทายของเลโก้ที่ต้องทำให้เลโก้ในตัวจริงกับเลโก้ในซีรีส์ต้องแตกต่างกันครับผมอ่ามันก็จะมีมุมที่อ่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากให้ทุกคนจะได้คอยติดตาม เพราะว่า conflict ก็จะไม่ได้มีแค่เป็น conflict ของตัววง ก็จะมี conflict ของตัว member ด้วย ยังไงก็รับรองว่ามันจะเป็นอ่าซีรีส์ที่นอกจากได้ความสนุกแล้วมันจะได้แบบข้อคิดหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยครับ ยิ่งกับอ่าวงการ T-Pop ที่ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสเนาะมันก็อาจจะเป็นได้แสดงมุมที่ทุกคนอาจจะอยู่ในความคิดแต่ว่าแบบจะได้เห็นว่าปัญหาตรงเนี้ยมันคืออะไรใน industry นี้ครับผมใช่
นะตอบงงๆแล้วนะ
ตอบดีมาก
ตอบดีมาก
ไปพี่นัท
มาพี่นัท
ไม่ใกล้เคียงเลยครับ
เลยเมื่อกี้พี่นัทลอยเลย
ไม่ฟังอยู่ฟังอยู่
เป็นยังไงบ้าง character จุนจุน
character ผมน่าจะไกลตัวผมมากพอสมควรเลยเพราะรู้สึกว่าตัวเองกับตัวที่ผมเล่นก็คือจุนนั่นเองนะครับ ก็แตกต่างหลาย ๆ เรื่อง ตั้งแต่การเวิร์กช็อปแล้วก็คือผมต้องเวิร์กช็อปในด้านที่ผมไม่มีเลย แล้วก็ make มันขึ้นมาให้มันออกมาเป็นตัวละครชื่อจุนนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมจะเปลี่ยนไปเยอะมากๆ ทุกคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นผมในสีแบบที่ทุกคนเห็น ทุกคนเห็นในแบบการเป็น LYKN อะไรอย่างเงี้ยในวงมาผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึงเลยครับอยากให้ติดตามครับว่าจะเป็นยังไงว่าจุนจะนิสัยเป็นยังไง
อ่า
character เป็นยังไงต้องรอติดตาม
อ่า ผมก็รับบทเป็นเทมครับก็เออรู้สึกว่ามันไม่เหมือนตัวไม่เหมือนวิลเลียมเลยแบบเลย เพราะว่าด้วยความที่ผมแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าอ่ะตัวจริงวิลเลียมอาจจะแบบว่ามีความสมาธิสั้นนิดๆอะไรเงี้ยแบบว่าชอบทำนู่นทำนี่ดีด้าตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบ <laughs> แต่ว่าพอไปเป็นเทมเนี่ยมันจะมีความเป็นเป็นเป็นผู้นำอะไรเงี้ยเป็น leader เป็น leader ที่แบบว่าแบบคอยตัดสินใจทุกอย่างเพื่อเพื่อเพื่อนๆทุกคนในวงใช่ครับหรือว่าแบบ เป็นคนที่คอยแบบว่ารับสารจากเพื่อนแบบว่าเพื่อนมีปัญหาอะไรก็จะแบบว่าคอยแบบคุยกับ head ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่เป็น feel นั้น
ภูมิใจภูมิใจ
ครับผมสวนเอ้ยสวน
สวนเป็นสวนหย่อม
ส่วนที่บ้านน่ะดีแลนด์
ส่วนส่วนผมนะครับ ผมก็ ของผมเนี่ย ผมอะคือตัวจริงอะไม่ค่อยไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเออแล้วในเรื่อง
แต่ตัวจริงดีแลนก็คือแบบว่า
ร้อนเหรอ
มันจะแบบว่าดูเป็นก้างขวางคอของโลกใบนี้
ก้างขวางคอ
ก้างขาขวาง
ก้างขวางคอ
ก้างขวางคอนะครับของโลกใบนี้ก็ จะลมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็ดูร้อนดูร้อนระอุกว่าแบบตัวจริงของผมอะไรอย่างงี้ก็ แต่ว่า ไอดีแลนมันเป็นอย่างงี้เพราะว่ามันมีปมของมันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็
ต้องไปรอดู
อยากให้ทุกคนติดตามอะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความที่ตัวละครมันเยอะในเรื่องนี้ก็บอกเลยว่ามีปมหลายปมของแต่ละตัวละครให้ทุกคนแบบคอยติดตามว่าแบบว่า มันจะคลายปมของตัวเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากเลยครับ
ครับผมก็ในเรื่องเป็นเปเปอร์นะครับเปเปอร์ก็จะสำหรับผมก็จะมีความต่างกันอยู่ คือคือถ้ามองเผินๆแบบว่าถ้าเริ่มดูแรกๆทุกคนก็อาจจะแบบมันอาจจะมีกลิ่นของตุ้ยอยู่แหละแต่ว่ามันจะเป็นตุ้ยที่แบบว่าเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่เปเปอร์ในเรื่องจะมีความเหมือนมีความโตกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความนิ่งกว่าตุ้ยในเนี้ยตุ้ยก็จะดูแบบดุกดิกดุกดิกพูดมากๆเสียงดังๆอะไรเงี้ยแต่เปเปอร์ก็จะแบบมีขั้วตรงข้ามบางอย่างที่ตรงข้ามกับตุ้ยพอสมควรก็อยากให้ฝากติดตามกันเพราะว่า ThamePo บอกเลยว่าทุกคนนี่คือตั้งใจทำมากแบบว่า แต่ละคนไม่ว่า character จะเหมือนหรือต่างแค่ไหนก็ต้องทำการบ้านอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าพี่เอสหรือว่าพี่ๆทุกคนนะครับก็ทุกคนตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้อยากให้ทุกคนติดตามกัน ThamePo The Series ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดอยากให้ขอบคุณ Starlympic หน่อยบัตรโซเอาไปแล้ว เป็นตัวแทนที่ในค่ายแล้วกัน เฮ้ยน้อง
ครับผม
ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆ นะครับที่ support พวกเรานะครับ ที่ซื้อบัตร Starlympic ตอนนี้บัตรก็โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากให้ไปสนุกกันเยอะๆนะครับ ในวันแข่งกีฬาก็พี่ๆ ตั้งใจกันมาก มีซ้อมกันซุ่มซ้อมกันเยอะมากๆ อยากให้ไปติดตามขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบติดตามขอบสนามเหมือนกันก็ยังมี live streaming อยู่
ถูกต้องนอกจากเล่นกีฬาแล้วยังมีคอนมินิคอนเสิร์ตเรียกมินิไหมไม่รู้แต่ว่า
เด็ดจัดเต็มมาก
จัดเต็มมากคนขึ้นไปเยอะมากเหมือนกัน
เต็มที่แน่นอน อย่าลืมนะครับ Thai Ticket Major นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ๆถามได้ไหมถามได้ยังไม่จบยังไม่จบ
จบแล้ว insert
ขอบคุณครับ
กล้องนู้นหน่อยครับหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปลูก